ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเองครับ ต้นกล้าครับ โอ้ยเสียง ก็ผมครับ จะมารีวิวดาบโซโลครับ อันนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับ รหัสพี่คนหนึ่งนะครับ ไม่บอกหรอกรหัสนี้คืออะไรครับ ก็ รีวิวดาบวาโดอิจิมอนจิก่อนนะครับ นี่ดาบสวยมากเลย นี่ โมเดลของมัน โมเดลของมันก็สวยนะครับ ถ้าฟันก็ นี่ ก็ดีครับ skill แรกครับ skill คำอ่านไม่ออกครับ skill ที่สองครับ ผมไม่ได้เล่นสายดาบ แต่ผมเล่นสายผลนะครับ เอาใหม่ หมุนได้ด้วยนะครับ skill ที่สอง ตอนเปิดฮาคีนะครับ นี่โคตรเท่ ลืมบอกไว้ว่า skill อะไรฟันต้นไม้ขาดบ้าง อันนี้ฟันต้นไม้ขาดนะครับ ถ้าฟันก็แบบนี้ครับเท่ ต่อไปเลยครับ คือดาบ ซันดิหรือซังได ทำไมต้องชื่อซันดิ เพราะกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับ มันชื่อซันดิ หรือดาบ ซังได ถ้าฟันก็เหมือนเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนวาโดเลย นี่คือรูปร่างปอกดาบ skill แรก เอ้ย โมเดลของดาบนะครับ นี่ที่ เปิดฮาคิ เปิดฮาคิก็เท่เลยนะครับ skill แรก Sword Dance skill นี้อ่านออกครับ เป็นการ ใช้ดาบเต้นรำนะครับ Sword Dance นะครับ อันนี้อ่านออกนะก็เลยอ่านได้ อันนี้ To Air หรือเปล่าวะ คล้ายๆโยรุเลย คล้ายๆโยรุเลยนะครับ ต่อไปซุซุย ต่อไปซุซุยนะครับ ซูซุยมีดาบอาถรรพ์ของ เอ้ยซูซุยมี2 skill นะครับ ก็เป็นดาบอาถรรพ์ของโซโลนะครับ นี่ 1 2 3 4เหมือนเดิม เหมือนซังได เอ้ย เหมือนซันดี แล้วก็ซูซุย แล้วก็วาโดนะครับ skill แรก ทูเควสลัส อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ เป็นการพุ่งไปข้างหน้า เอ้ย ลืมรีวิวโมเดล บอกดาบก็เท่ใช้ได้เลยนะครับ นี่คือโมเดลดาบอาถรรพ์ของโซโลนะ นี่สวยงาม ก็ฟันอย่างนี้ skill แรกครับ เอ้ยไม่ใช่ skill แรก ฮาคิครับ เปิด โคตรสวยเลยครับ ก็ skill แรกครับ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ skill สอง skill แรกครับ ดูนะครับ นี่เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับ skill ที่สองครับ สวยงาม วิ่งช้ามากเลยรหัสนี้ ต่อไป คือดาบบักดีครับ จะรออะไร เฮียดาบบัก นี่ผมใช้มือกลายเป็นซูซุยเลยครับ มือกลายเป็นซูซุย นี่ตบกลายเป็นซูซุยเลยนะครับ มือกลายเป็นซูซุยเลยนะครับ บักมหาโหดนะครับ เฮียมือกลายเป็นซูซุย นี่ แล้วผมก็ อ้าเชี่ย ดาบ ฮะ What the hell What อันนี้ใช้มือแทนเป็นซูซุยนะครับ <laughs> เฮ้ย ได้แล้ว นี่ชุดที่เพื่อนคาตานะ บอกดาบก็เอาดาบ3ดาบมารวมกันนะครับ วิธีรวมกันยังไง เดี๋ยวผมบอกครับ นี่บอกดาบ รีวิวกด โมเดลของดาบครับ วาโดมันต้องอยู่ที่ปากไม่ใช่เหรอครับ ตอนเปิดฮาคิครับ ทำไมวาโดมันอยู่ที่ปากก็เพราะว่า มันอาจจะกันลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับ skill แบบ พี่เขายังไม่ได้ฟาร์มครบด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะครับ นะครับ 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 พี่เขายังไม่มี superhuman ให้ผมมาฟาร์มครับ ก็ถ้าโจมตีเป็นงี้ครับ ทำไม 1 2 3 4 4ก็พุ่งไปข้างหน้านะครับ skill แรกนะครับ <laughs> นี่ มองไม่เห็นใช่ไหมล่ะ แบบ <coughs> ขอโทษครับ ฟันต้นไม้ขาดด้วย การพุ่งไปข้างหน้า combo อย่างดีเลยนะครับ ก็ จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย